เสากินดอกกินแรก
แม่รัดเดี๋ยวผมสิ
ตะแคงถือตัว
อยู่
จังซี่ ถือจังซี่ นี่ ถือจังซี่
ดอก
เท่านี้เอง
เออ เบิ่งให้เบิ่ง เบิ่งนี่เห็นบ่นี่
วิธีการตำครับ สุดยอด
ได้ โอ้ย ปาดอีหยังเขา 5 ปีก็บ่เห็นเลือดเนาะ แค่นี้นะ
นี่ครับ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นตำแล้วกันครับ สิพามาเบิ่งครับ นี่ผมสิพาเบิ่ง สวัสดีครับ
ไม่ยังกิน
ฮะ
ทำไมนั่งหน้าตาเศร้าๆ แฟนหรือเปล่า
ใส่มะนาวนิดนึง โอ้ ซ้อนมีดเนาะ
สอนก็กินไปเฮ็ดใส่ก็จะเลี้ยวพุ่นละ ใส่กินแล้วจะบ่อ่อนซ้อนเนาะ ใส่เลย
นี่ค่ะ
ในความคิดของแม่ คิดว่ากลับมานี่สิมี
ใส่มวนได้สักกระปุกใหญ่ไว้ มันหมดคำเนี่ย มันมีคนข้าวคั่วนี่ปะ
อันนี้น้ำตาลดิ
น้ำตาลฝาแดงค่ะ
ฝาแดงใส่
อันนี้ชูรสค่ะ
อันนี้น้ำตาล
อย่าลืมจะใส่ชูรสเนอะ
คือกันหมดนิดหน่อยจะว่าตำใส่เกลือมาก่อน
เอากระเขียนไปได้ไหม
โอ้ย เขียนเดี๋ยวมันลืมเปิดเดี๋ยวเพราะตัวห้ามเปิดเดี๋ยววัดทุกขา
เอาไปเขียนอีก เขียนอีก
เม็ดมันก็ต่างกันอยู่เนาะ
เอาอันนั้นแม่ เอาอันนี้หยังก็อัน ไม่ เอาที่อันน้ำยาทาเล็บอะนะ
อะไรก็เอาอยู่ค่ะเด็กน้อย
มันอยู่นี่เนี่ย
น้ำยาทาเล็บได้อยู่
ขวดเอาให้หมดเนี่ยคุณนายเอ้ยนั่นน่ะเดี๋ยวเราใส่ไปสิ เอาให้สามเตียกซะ อย่าลืมใส่แป้งนัว
ใส่ไปแล้วไง
เหมือนกันค่ะ
อืม
อย่างน้อยจะตำใส่เกลือเมื่อวาน แต่เอาทิ้งเลย หนึ่งครก
โอ้ มันหลายโพดเด้ มันสิบ่เผ็ด
มันกินยากเนี่ยม่วง
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเมนูวันนี้นะครับ เมนูเปิดหม้อเปิด
ใส่หมดแล้ว
ต้มวุ้นเส้น
มาเที่ยว
เสียบอยู่ดิ ขออยากพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ
ข้าวเหนียวยัดข้างในแล้ว
ผมจะเสียบไปเนาะ
มันเบิดสมัยแล้วล่ะ สิมายัดข้าวเหนียวอะ เบิดสมัยแล้ว
มากที่สุดก็คือวุ้นเส้น
มันก็ร้อน
เห็นบ่น่ะแม่
เห็นตัวเนาะ ก็เห็นทั้งคนตำทั้งหน้าคนตำพุ่นน่ะ
ว่า
พูดรวยๆ อยู่
โพดแท้
เอาแล้ว แล้วมันบ่แม่นอัน
แล้วแล้ว
ไม่ใช่กะลา
เดี๋ยวลูกสิซิมในครก
โอ้ยจะได้จังสิเหลือ
หึ
จะได้จังสิเหลือ
ยังว่า
แม่ก็ลงมือมาตำเองเลยครับ
ว่า ครัวคุณนายสุภาพ
แม่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
สุดยอด อร่อยแน่นอนคุณนะแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่
ด้วยน้ำปลาร้าแซ่บปากแดงพี่น้องสุดยอด นัวแล้ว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 อันนี้ก็ออมหมูครับพี่น้องออมหมู
นี่เสียตอนนี้
เป็นจังไดแม่
เอาถ้วยมาใส่แกงไปคนละถ้วยเลยบ่ต้องกินนำกันดอก
ว่า
เอาหยังลูก
ตักให้
เอาถ้วยไปเอาถ้วยไปใส่แกงไปตักเอาของไปของมันเลย
เอ้าเจ้าบอกไผ
เอาก็บอกเจ้าตัว
วาง
อันเอาถ้วยนึงบอกสิตักมาให้
เอา อีหยังบัดนี้
หึ
ไม่ใช่นี่แม่ <laughs> มันยังไม่จบ
จิไปตักแกงมาให้
ไปตักมา เออ
โอ้ย
มันยัง
มานั่ง
เอา
ขอเลี้ยงเลยมันบ่แม่นี่
ขอแรงเลยบ่ได้คิดฮอดไผเลยได้บาด
บ่ดีบ่ได้นั่งในรถเนาะ
พัดลมกับพัดลมส่วนตัวพัดลมกับพัดลม
ครัวมื้อนี้คือมานี่เลย
เออบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้บ่ได้ซื้อหยังมาเฮ็ดจักแนวเพราะว่าเฮ็ดเพาะก็เบื่อแล้ว
หมู่บ้านก็กินแล้วเห็ดเผาะ
กิน มื้อบ้านก็กินมื้อก่อนก็กินมื้อฝากมื้อก่อนก็กินกินอยู่3มื้อพู้น
ได้กินหลายอย่างหลายแนวแล้วเนาะ
เออบัดนี้มื้อคืนก็ซุบบักเขือว่าซั่นแซ่บว่าซั่นซุบบักเขือลวกผักหลานสาวก็มาเอาไปมื้อนี้จั่งสิได้หยังให้หลานสาวบ่มีดอกมื้อนี้เว้นจักมื้อก่อน
แม่นตลาดอยู่หน้านั้นเพิ่นว่าตลาดของสดบ่
คันอิ่มแล้วคือแล้วไปบ่ไปแล้ว
หน้าวัด แม่นครับ
บ่มาแล้วขี้คร้านแล้ว อิ่มแล้วก็แล้วไป เดี๋ยวมื้ออื่นพู้นล่ะจั่งว่ากันใหม่พู้นแหละไปซื้อของป่าเมืองเลยพู้น
แม่นบ่ครับ
เออ
เงินเฮาไปจังหวัดเลยเนาะครับเนาะ
ของป่าแถวถนนแถวทางน่ะบ่อึดบ่อยาก
เอ่อ
เนี่ย
นี่ครับมื้ออื่นครับเข้าไปพบไปพ้อกันเด้อพี่น้องจังหวัดเลยนะครับ
จังหวัดเลยมื้อนี้ก็
จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็อั่น
มื้อนี้ก็เขาก็เว้าภาษาคล้ายๆกันกับทางเลยเนาะแม่เนาะ
มื้ออื่ นนี่ก็สิไปเว้าเลยอยู่พู้น
แม่นบ่มื้อนี้ก็คล้ายๆเลยคือกัน
มื้อนี้มื้อนี้ก็มาสกลนคร
สกลนคร
สกลนครข้อยก็เว้าได้
ตรงนี้วัดโพนงามเพิ่นว่า
สกลนคร อืม
บ้านติดต่อนะครับตำบลนาอานจังหวัดเลยพี่น้อง
อ๋อ
ไปพ้อกันได้ครับพี่น้องมื้ออื่นครับ พี่น้องที่รอชมรอเชียร์รอชม
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
โอ๊ยมีพัดลมส่วนตัวปิกนิกจะแม่นดีหายบ่ได้เสียบนั่งบ่ได้เสียบดาก
พัดลม ยอด พัดลมไฟไอ ทานแม่นบ่แม่เนาะชาร์จแบตมา
แม่น มีไฟพร้อมเดะยามมื้อแลงก็ใช้ไฟ
ไปครับให้แม่กินข้าววันนี้ ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสนิท
มากินด้วยกัน
ครับผม
กินด้วยกันมาหา
เอาเลยแม่โอ้ตำส้มซิมแล้วแซ่บอยู่
แซ่บแรง มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆยั่วๆนัวๆ ปึ๊บ นั่น
เอาบ่ข้าวเจ้า
บ่กินข้าวเหนียว
แบ่งกันก็ได้
กินข้าวเหนียวดีกว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกก็สิกินน้ำเย็นซะก่อนเดี๋ยวมันจบคลิปก่อน เด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งอร่อยอร่อย
หมกหน่อไม้
แล้วก็แล้วแลงเลย อยากอีกบ่มื้อแลง ฮะ
นะ
มื้อแลงอยากอีกบ่เอาปิ้นพัดลมคือปิ้นไปทางพุ่น <laughs> คือบ่ปิ้นใส่เจ้าของ
อยากโอ้
เออเงิดหลายพะนะ
วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเจ็บดอกนึง
มาเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งแซ่บว่าซั่น
เดี๋ยวมืดเลยจะเก่เนาะแมงวันมันจิตม
โอ้ยมีแต่เจ้ากินข้อยบ่กิน
ฮึ
ข้อยบ่กิน
สีไม่เขียนขนมแซ่บ ก็ฮ้อนโอ้ อากาศก็ร้อน
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้า เราจั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่า ความเคลื่อนไหวแต่ละวันแต่ละนาที คุณนายแม่จะทำอะไรมั่ง ส่วนสิฮอดค่ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลงนำช่องครัวลั่าเพลิน เอาพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ